เริ่มใหม่เลยบาดนี้โอ้ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนครับผม ทั้งไกลทั้งไกลทั้งในสนามและก็อยู่ทางบ้านครับผม
โทษนะครับตอนนี้นักกีฬาใส่เสื้อหนังนะครับ มาเล่นใส่เสื้อหนังลงเล่นนะครับ
<laughs> วันนี้ก็ได้มีโอกาสครับผมได้มาเยี่ยมเยือนนะครับผมสนาม
ใส่เสื้อหนังลงเล่นหนึ่งคนนะครับ
กีฬา เปตองนะครับ สนามเปตองบ้านน้ำพร้าครับผม คู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศครับระหว่างทีมพีอุดมเจอกับทีมแม่น้ำครับผม
ตามครับตาม
ทีมแม่น้ำขึ้นไปก็ยังบอลเปลี่ยนครับผมยังเสียแต้มให้กับทีมพีอุดมอยู่1แต้มในสนาม ทีมแม่น้ำขึ้นไปก็หลุดอีก ยังอยู่ครับยังอยู่ ทีมแม่น้ำจะเล่นแบบไหนบอตีครับโอ้แท็กลูกเจ้าของไปแบบสวยงามครับลูกนี่ เปลี่ยนครับรับไป1แต้มในสนามแต่ทีมพี่อุดมนะครับผมบอขึ้นครับผมส่งอาจารย์ประคองหัวแดง ขึ้นไปตีครับตีเพื่อรับ1ติดเพื่อรับ2
แดงตั้งหัวครับ
เอาเลยถือแกนกับบ่เป็นหยัง
หัวล่างมาแดงหัว
ถือแกนกับบ่เป็นหยัง
ล่างแรกครับผม
ยกบ่มิดบ่เป็นหยัง
โอ้ยอยู่สนิทติดทนนาน2หรือ1เจ็บปวดรวดร้าว <laughs>
ปกติ
ทีมแม่น้ำครับ จะเล่นแบบไหนสงสัยจะแท็กอีกคือเก่า เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือเปลี่ยนครับผม
ครับเก็บไปเลย
ไม่รู้ว่า1หรือ2
ก็ได้ก็บ่ออกเก็บเลยลูกเนี่ย
โอ้ยลูกได้เปรียบแล้วทำงานเถอะ
สองลูกคุ้มอยู่แล้ว
ทีมปีอุดมจะตีเพื่อรับ1ตลอด
ตีลูกนั่น
ตีรับ2มาสั่นพี่น้องครับผม จะเฮ็ดได้บ่หรือว่า
ลูกบนอย่างนี้ก็ได้บ่
ใจถึงบ่ ทีมพีอุดมจะตีเพื่อรับ2ติดเพื่อรับ3ถึงผิดแต่ก็ยังมีอะไรอีก2หน่วยข้ามืออยู่ครับผม ปึ้งโง่ย เอาแล้วกระจุยกระจายออกเบิดละบาทนี่โอ้โหเสีย3หรือ4บาทนี่ เสียรู้สึกว่าจะเสีย บ่น่าจะ4แต้มครับในสนามให้กับทีมแม่น้ำครับผม งานเขาทันทีเลยครับทีมพีอุดม เอาแล้วเอาแล้วสิไปอยู่หม่องใดล่ะครับบาทนี่ อยู่หม่องใดก็ถึกตีอ้าวย่านถึกตีแล่นหนี้ไวๆเพิ่นวะ <laughs> ตอนนี้เสีย3อยู่ครับผม จากสิได้แต้มดีๆครับผมโอ้ย4บ่โอเคครับผม ทีมแม่น้ำรับไป4แต้มครับผม กินคำใหญ่พร้อมบาทในสกอร์เลือกกันมากก็เป็น4-0
คือว่าลูกหัวมันสิบ่ออก เอาไปมามันสอนออกเบิด
ทีมแม่น้ำได้แต้มครับบางคัน4แต้ม หาอีก3แต้มจะเป็นฝ่ายชนะทันทีเลย
ทำดีมาตลอดมาตายตอนสุดท้าย
ทีมแม่น้ำจะเป็นฝ่ายขึ้นมาคุ้มโซนก่อน โอ้โหคุ้มหลังครับห่างแกนอยู่ประมาณครืบหนึ่งครับถือว่า
ยังตื่นเต้นอยู่
ทีมพี่อุดมนะครับผมจะส่งพี่อุดมขึ้นมาสู่ อย่าไปกดดันตัวเองนะพี่อุดม
โอ้ยอ่ะ
เปลี่ยนครับ
แกน
แต่ทีมแม่น้ำครับผม คือสีบอไว้หรอกครับลักษณะนี่ตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง ปังโอ้โหเจ็บปวดด้วยร้าวติดด้วยรับไป2แต้ม ต้องเปลี่ยนเท่านั้นนะครับทีมพี่อุดมขันเป็นรุดนี่ มีโอกาสจบนะครับล่างนี่ เอาแล้ว ตีเปลี่ยนตีเปลี่ยน ยังบ่ตีครับทีมพี่อุดม โอ้ยคิดอะไรคิดอะไร ต้องตีตัดออกก่อน ต้องตีตัดออกก่อน ไปรออะไร ตีตัดแต้มเพิ่นเขาไม่นั่น เขาบ่เปลี่ยนเก็บขี้ที่นั่นนี่ โอ้เปลี่ยนครับพี่น้องครับ ถือโอ้ จากมือตีมาเป็นมือขึ้นครับผมเปลี่ยน ทีมแม่น้ำตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง
แม่น้ำเข้าก้อนลูกหนึ่งได้
มันจังบกดดันแม่นอยู่ดอก อ้าวเปลี่ยนพร้อมบาดนี่ ตามกตีได้แบบนี้ ถึงออกคู่นั่นก็ได้คือเก่า เอาที่แม่น้ำครับตีเพื่อรับหนึ่ง ขันตีบ่ช็อตได้สองครับขันตีช็อตก็ได้หนึ่งมีแต่ได้ครับได้ครับที่แม่น้ำบ่มีเสีย แม่น้ำมันกว้างไงครับ นานบ่ช็อตได้สองแต้มเกมค่าพอดีครับบาทเนี่ยเอ้ยบ่แมน ยังบอลค่าครับผม แต่ทีมพี่อุดมต้องขึ้นเปลี่ยนเท่านั้นขันบ่เปลี่ยนนี่ลำบากเลย
ครับ เอาสู่ด้วยครับ
ต้องเข้าอย่างเดียวเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
สู่อย่างเดียวครับเอาสู่อย่างเดียวครับ
อ้าวยางแตก
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
อ้าว
เปลี่ยนอยู่ไม่น่าจะเปลี่ยน
มีปัญหานะครับมีปัญหาเลยครับ
ไม่น่าจะเปลี่ยน
มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยน
เสียหนึ่ง
เสียหนึ่งหรือเสียสองไม่รู้เลย
ตีไม่ได้นะครับ
เอาแบบใจหาใจความเลยเนาะ สู้เนี่ยไม่สู้ก็ได้ละ
โอ้โห
เอา
เอา แม่น้ำเข้าเลยครับ
เอาด้วย
อ๋อบ่เก็บหรอก
บ่เก็บบ่เก็บ
ตีเม็ดเดียวเกม
เข้าก่อนครับเข้าก่อนเข้าก่อน
ตีไม่รับบ่
ตัวหลวง
ตีจะรับสอง
ตีรับสองก็ยังบ่เกมบ่ถ้าเพิ่นนี่เขาได้ก็ตีก็เกมนะเพิ่นวางแผนถูกแล้วล่ะ
ตัดต่อมาได้หรอ
เข้าสวยงาม
โอ้โหเกือบดี
อ้าวอ้าว แพ้ลูก แพ้ลูกดำเด้อ
อีกลูก
เอาเดี๋ยวเรามือเลย
อ้าวเฮ็ดเอา เฮ็ดเอาบ่ะ เก็บสองลูกบ่ได้
ทีมแม่น้ำจะตีเพื่อรับสองติดเพื่อรับสามติดเพื่อเกมเอาสิเฮ็ดได้บ่
เก็บก็แต้ม
บ่ตีครับขึ้น คันพิงได้สวยงาม
เอา
สอง
อ้าวอ้าว
สองไหม
มีปัญหานะครับน่ะ เก็บ
หนึ่ง
อ้าวอ้าว
สองได้แต่มือว่านมาสั่น
สองได้
สองได้แต่มือว่านพุ่น <laughs> ทีมแม่น้ำรับไปอีกสองแต้มครับผมสกอร์เลยขึ้นมาก็เป็น4-0โอ้เป็น6-0แม่ตกเลขคือกันทั้งนี้ก็ได้บอกไปบอกมาก เอาทีมแม่น้ำให้อีกแต้มหนึ่งครับจะเป็นฝ่ายชนะ ได้แซม ไปเลยครับ
ได้
ทีมแม่น้ำครับผมเป็นฝ่ายโยนแกนและจะเป็นฝ่ายเปิดไปคุ้มก่อน โอ้ย คุ้มหลังค้างๆอยู่ประมาณว่ากว่าๆครับผม
อียา
ทีมพี่อุดมครับส่งอาจารย์ข้องขึ้นไปสู่ เปลี่ยนอยู่ครับเปลี่ยนแบบห่างๆคุ้มหลัง
โอ้สวยงาม
โอ้ยทีมแม่น้ำขึ้นไปแทบจูแกนครับเกมค่าพอดีนะครับเนี่ยครับผม
เมื่อกี้วางผิด ขอเอาไป
จักคุณ
ลูกไปเฉยเลย
บ่แกนครับลูกดำนะไป
เป็นไร มันรักษาเสียง
ไปตาตัว
ขอให้โดนดูดีหมด ทีมพีอุดมก็ตีถูกครับผมรับไป1แต้มในสนาม แต่ก็บ่ได้สร้างความกดดันอีหยังแม้แต่น้อยให้กับทีมแม่น้ำครับผม เพราะว่าทีมแม่น้ำเพิ่นเป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่ครับผม กว้างใหญ่ดีครับทีมแม่น้ำยาวไปหลังอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้โห สมซื่อที่แม่น้ำนะครับยาวไปทางหลังเนาะครับเนาะแม่น้ำใหญ่แม่น้ำยาวอีหลี <laughs> ไปไหนครับไปไหนไปด้วย ไปด้วยกันนะครับไปอยู่ด้วยกัน ลุดไปอีกอ้าวทีมแม่น้ำยังเสียอยู่ในสนาม1แต้มครับและลูกนี้มืออีกลูกหนึ่ง ลูกสุดท้ายวันไหนเปลี่ยนครับผม อ่ะ ทีมพีอุดมต้องตีโดนเท่านั้นครับผมเพราะว่าลูกเกมค่าพอดี โอเคอ่ะ ตอนนี้ลูกทีมแม่น้ำลูกเบิดมือแล้วครับผมแต่ทีมพีอุดมยังเหลืออีก2ลูกในมือ ได้ในสนาม1แต้มก็จะขึ้นไปเก็บแต้มที่2ไม่รู้ว่าใครนะครับหัวแดงๆนะครับผม ไม่เอ่ยชื่อแล้วอ้าว2ได้แต่มือว่านครับผม3ได้บ่3ครับบ่มีปัญหาครับผมอ่ะ ทีมพี่อุดมได้3แต้มครับสกอร์เลือกขึ้นมาเป็น3-6เอา ไล่กันขึ้นมาแล้วครับผม ครึ่งหนึ่ง ทีมพี่อุดมได้แต้มครับ เป็นฝ่ายโยนแกน แล้วก็ขึ้นมาคุมโซนก่อนครับคุมโซนก็ห่างอยู่ประมาณสัก1แขนครับถือว่าห่างครับผม บ่ได้สร้างความกดดันนี่ยังสำหรับ ผู้ต่อสู้เลยครับลูกนี่ ว่าแล้วแมนอีหลีครับผมทีมแม่นาขึ้นมากับเปลี่ยนครับคุมหลังคือกันครับผม ทีมพี่อุดมขึ้นมาเปลี่ยนครับรับไป1แต้มในสนาม แต่ทีมแม่น้ำครับส่งอาอีไปตีเพื่อรับ1ติดเพื่อรับ2ผิดเสียแต้ม
มีตรงเลยครับ ตีตรงมือทอด
โอ้โหเจ็บปวดรวดร้าว2แต้ม เอาแล้วบาทนี่เอาแล้วบาทนี่ เกมค่าอยู่พอดีครับผมเกินค่าอีก ต้องขึ้นเปลี่ยนเท่านั้นครับถึงจะอยู่ได้ ขึ้นบ่เปลี่ยนปัญหาเกิดทันที เปลี่ยนเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับผม ขึ้นมาเปลี่ยนครับผม เกือบบ่เปลี่ยนครับแต่ก็เปลี่ยน ยังไงก็ต้องตีแล้วครับตีเพื่อรับสองติดเพื่อรับสาม
โอเค เปลี่ยนครับ ดีก่อน
ตีเพื่อรับสองติดเพื่อรับสามตีเกมตลอดครับผม โอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวติดรับไปสามแต้มเอางานเข้าแล้วครับผมบาทนี่ ต้องเปลี่ยนเท่านั้นพี่อุดม ยัง เสียสอง ตีเปลี่ยน ตีเปลี่ยนตีเลย
เปลี่ยนอยู่แล้ว
ทีมพี่อุดมครับจะตีพลับหนึ่งติดพลับสอง ปังโอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวเหมือนกันเอาแล้วเอาแล้วไม่มีใครยอมใคร
เข้าขนาดนี้ได้ เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยเปลี่ยนได้ยิ่งดี
เอ้าสวยงาม
โอ้ย เอาไหมเอาไหม ระวังทีมแม่น้ำเพิ่นสิปิดเกมได้บ่ครับหรือว่าเพิ่นสิปล่อยเสือเข้าป่า อ้าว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  สอง สองเหมือนเดิม
สองเหมือนเดิม
เขา
ถ้าเขาส้นเรียบร้อยเลย ยกเท้าเลย ไม่เดียวนี่เลขสองเลยเลย
จบข่าวจังไหนพี่อุดมยังย่างอยู่
ลูกนี่ของมาผมเลย ของมาผมเลย
อ้าวสองอีหลีบานนี่ เกมค่าอยู่ครับตอนนี้ครับผม พี่อุดมก็ต้องตีอย่างเดียวครับถึง
โอ้ยตีเปลี่ยนหรือเปล่าวัด
ตีไม่เปลี่ยนนะ
เข้าลูกใหญ่นี่
ตีเลยยังไงก็ต้องตีลูกเกมค่าอยู่แล้ว
เพื่อแกนมันดีออก เพื่อแกนมันดีออก
ตีผิดเกมทันที ไปอ้าวใครได้ละบานนี่ ใครได้แต้ม
เสียแต่มือ
เบิ่งกันเอาครับพี่น้องครับผม
ลูกล่างได้ครับ
ลูกขาวได้
แต้มหนึ่งเนาะ ทีมพีอุดมรับไปอีกครับ1แต้มครับผมสกอร์เลยก็ว่าเป็น4-6เอาแล้วครับตีตื้นขึ้นมาแล้วครับผม ไล่ขึ้นมาติดๆแล้วครับผมทีมแม่น้ำปิดเกมไปบ่ได้ครับ
เอาแต้มเดียวพ่อแม่
ทำไมมันหายากจังแต้มเดียวนั่นเหรอ
ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยาก
<laughs> ไม่ยาก อาจารย์ข้องจะเล่นตะมุมหลายกล้องไปบ่ถึง
ได้
ยับเข้ามาอีกยับเข้ามายับเข้ามา
นี่บอก
นี่เต้นนี้เต้น
เพราะว่ามันบ่เห็นผู้โยนนั่นนะ ทีมพี่อุดมครับเพิ่นได้แต้ม1แต้มคัน เปิดขึ้นไปคุ้มโซนก่อน
เอ้าสวยงาม
ทีมแม่น้ำครับ
ใช้เปลี่ยนแล้ว
ขึ้นไปเปลี่ยนบ่ครับผม เบิ่งคือบ่เปลี่ยนครับผมแต่ในสนามผมบ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบใด
นั่งอยู่นี่ยังโมโหเปลี่ยน
เปลี่ยนเพิ่นว่า เปลี่ยนแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆครับจังไดเล่นแบบใด
ขยี้ใจ
ตีหรือขึ้นครับผม
เปลี่ยนแบบขยี้ใจ
หลักเป้านิดเดียว
อย่าไปคิดลากคิดแค่เปลี่ยนก็พอ
หลักเป้านิดนึง
ถ้าลากไม่โดนมันหลุด
หลักนี่บอก นิดนึง
ไม่เป็นไร
ถ้าลากไม่โดนมันหลุดยังวะ ยังไงก็ตีอยู่แล้วตีเกมตลอด
จอน จึกเลยเด้อ
ทีมแม่น้ำครับจะตีเพื่อรับหนึ่ง
จอนจึกเลยเด้อ
เอาแค่ถูกพอ
ติดเพื่อรับสองตีเกมตลอดครับทีมแม่น้ำครับผม
ลูกสวย
โอ้โหเป็นไปได้ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้โหลูกที่สองตีโดนครับผม อ่ะ เอ้ย
ที่ได้เปรียบ
ลูกได้เปรียบแล้ว
ที่ได้เปรียบ
สำคัญว่า
ลูกกลมๆนะลูกกลมๆ
ลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน <laughs>
ลูก
จังสันที่ลาจังสันขาวขาวบ่ได้เด้ ต้องขาวได้นี่แบบนี้ ไปตีอัน คุ้มบักห้างหนึ่งอ่ะ
มือเข้ามือเข้ายังไม่หมด
แมน จานข้องเขา ลูกเกมค่าพอดีได้นั่น
เอาข้าวหลักเป้านิดนึงนะ
เอาขอแค่เปลี่ยนพ่ออย่าไปคิดลากเป้าขอแค่เปลี่ยน
แบบลบปัดไทยหน่อยนึง
แน่มีลมพัดไผ่แบบใดน้อยบาทนี่
ผัดไทยนะมีลมผัดไทยน้ำกันนะ
เอาผัดไทย
มันต้องมีลมผัดไทย
ลูกผัดไทยบ่
มีลมผัดไทย
เอาเปลี่ยนครับผม
ยาย ไอ้ประสันตาม
เปลี่ยนเอา เปลี่ยนบ่ครับ
ตีลูกสามเลยครับโมตีลูกสามโมเปลี่ยนด้วยครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนผู้โยนครับผม เปลี่ยนผู้โยน <laughs> ทีมพีอุดมตีเพื่อรับสอง ไปเพื่อรับสาม เอาแล้ว ตีติดครับผม รับไป 3 แต้มในสนาม เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ มีโอกาสเกมทั้งสองฝ่ายเลยครับบาดนี้ ระหว่างทีมแม่น้ำมันสิขึ้นพิงได้บ่ครับผม
โอ้ สวยงามตัวนี้
เอ้า เก่งหลายครับ เก่งหลายครับผม โอ้โห ขึ้นไปเปลี่ยนอีกแล้วครับผม ทีมแม่น้ำครับผม พี่อุดมก็ต้องตีถืกอย่างเดียวครับ ตีผิดเกมทันทีครับพี่น้อง เบิ่งกันเอา โอ้ย เจ็บปวดรวดร้าว
บ่ต้องเปลี่ยนก็ได้
แต่ทีมพี่อุดมเบิดมือแล้วครับลูก ทีมแม่น้ำยังเหลืออีกสองลูกครับผม คันขึ้นเปลี่ยนลูกนี้จบทันทีครับผม สิปิดเกมได้บ่ หรือว่าจะปล่อยเสือเข้าป่า อ้าว เปลี่ยนเสย ยัง เดี๋ยว เดี๋ยว อย่า ลูกยังไม่หมด ลูกยังไม่หมด เออ ก็ต้องว่าให้เปลี่ยน แม่ไปบอกทีมว่าบ่ให้เปลี่ยน เราก็โยนไปไกลเลยบาดนี้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เออ ต้องบอก
ต้องเปลี่ยน
แม่นแม่นแล้วต้องบอกว่าปิดเกม ปิดเกมให้ได้ว่าตัว อ่ะ เอาเกมคือเก่าครับผม ทีมแม่น้ำครับ ได้แชมป์ไปครองครับผม แต้ม 7-4 ครับผม อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับ